มา มาทุกคนมามาช่วงนี้อีลอนนี่คือพี่แกก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ มีการเปลี่ยนทุกคนเห็นไหม อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะว่าเปลี่ยนจากนกฟ้าเนี่ยครับของ Twitter เลยนะทุกคน เปลี่ยนจากนกฟ้าเนี่ยครับเป็นรูปตัว X ทุกคนอาจจะสงสัยว่าตอนนั้นอาจจะคิดว่าผมพูดเล่น ผมไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน ผมพูดเรื่องจริง ตอนนี้ครับถ้าใครเข้าไปดู Twitter เนี่ยจะเห็นนะว่ามันเป็นรูปตัว X แล้ว มันไม่ใช่รูปนกฟ้าแล้ว และสำนักงานใหญ่เนี่ยครับมีการติดรูปตัว X แบบจ้าซะเหลือเกินเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เป็นยังไง หาว่านายเจมส์ขี้จุ ไม่ได้ขี้จุเลยพูดเรื่องจริงอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับระหว่างคู่โตอู่กับ จี ดับเบิลยู นะครับ ฝั่งโตอู่นะครับมีการเลือกเป็นเมอร์เซนฉีแล้วก็หมอจิตนะครับตัวสุดท้ายก็ต้องมาดูกันว่าจะเลือกเป็นอะไรนะ ส่วน map นะครับทางฮันเตอร์เลือกมาเป็น map สวนสนุกนั่นเองเนาะ map สวนสนุกเนี่ยครับตัวที่เก่งๆเหรอแต่ก่อนนะผมเห็นน่าจะเป็นลุงแหละแต่ว่าลุงเนี่ยครับ map สวนสนุกมันไม่ค่อยได้ขนาดนั้นแล้วมันโดน nerf ไปสามร้อยสี่สิบแปดรอบอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะแต่ก่อนเนี่ยครับลุงเนี่ยมันล็อกกลางสะพานได้นะล็อกกลางสะพานล็อกสองชั้นแบบไม่ให้เข้าออกเลยถ้าใครโดนนั่งเนี่ยครับรับรองว่าหายแน่นอนนะแต่ปัจจุบันนี้ก็ตามสภาพครับ คือมันคือเรื่องจริงนะทุกคนแต่ก่อนเนี่ยครับถ้าอยากชนะ map สวนสนุกนะให้เอาลุงมาชนะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจริงๆอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะคือมันโกงขนาดนั้นเลยนะแล้วก็ฮันเตอร์นะครับเร็วเป็น Ithaqua เหมือนเดิมนะโอ้ย อ่ะคงจะไม่ Ithaqua ทุกเกมหรอกอืม คือบางทีอะครับผมก็พยายาม skip skip ดูนะแต่ว่าผมไม่ได้ดูเต็มเกมนะผมแค่ skip ดูว่าฮันเตอร์เนี่ยครับเขาเลือกตัวอะไรมา คือผมพยายามจะไม่ spoil ตัวเองครับ spoil เดี๋ยวมันไม่สนุกนะ
好的，往一号的方向
แล้วก็เปิดมาเป็น Ithaqua ครับ
赶紧给遇见爆点，
ทุกคนน่าจะสังเกตตรงกันนะว่าตั้งแต่ Ithaqua เนี่ยครับมาแมรี่ไม่ค่อยเห็นเลยนะ
是
<laughs> อันนี้เรื่องจริงทุกคนสังเกตเห็นไหมตั้งแต่มี Ithaqua เนี่ยครับแมรี่เราเราไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ
先等
มันเหมือนมันแทนกันได้จริงๆแล้วแหละตอนนี้ผมคิดว่านะ
娃娃
藏好，
แล้วเก็บ
在
template มาก่อนครับ
光有耳鸣，
น่าจะเห็นจ่อยแล้วแหละ
能听见吗？
อ่าโอ้ไม่เห็นเฉยเลยแต่ว่าเขาแอบครับแอบในตู้เนาะ
对的，上来
อาจจะเข้าใจได้ครับ
应该是已经提前翻下去了，然后
呃，但是
หูยังขึ้นอยู่นะแบบนี้เจอจ่อยพาเพลินหรือเปล่า
所以低保的话，现在
จ่อยดอกหูยาวๆครับช็อตนี้
还是会以这个
mechanic ฉีกไปสถานีหนึ่งแล้วนะถ้าตามช็อตเนี้ยครับอาจจะโดนเปิดรถไฟสถานีสองแล้วพุ่งไปสถานีสามก็ได้เนาะ
针对了， <laughs> 有点针对了。
โอ้โห
那这样的话，
เขาก็ใส่หูฟังอยู่นะ
呃，可能要等一下自己的传送了，感觉
ใครที่แอบในตู้เนี่ยครับหูฟังเนี่ยมันจะเสียงแบบ
现实人已经是六战了，
疑惑呀，
ชัดเจนอยู่นะถ้าใส่หูฟัง
就是明明刚刚选点，
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สังเกตครับ
对对对，
是吧？
คงคิดว่าโอ้ไม่มินไม่น่าแอบหรอก
娃娃也行啊，
那娃娃也
ระดับแข่งขนาดนี้แล้ว
没有了，
嗯，
呃，那怎么办呢？
哎，但是感觉赵一剑没有拉远，他其实
เพราะว่าการแอบแล้วโดนเปิดตู้เนี่ยครับมันเหมือนกับการโดน Terror Shock เลยนะ
爆点，远处只有白纸的古董商在修。
คือฮันเตอร์เขาจะได้ skill ฟรีๆนั่นแหละ
呃，
好，南也在修了。
帮帮玩家们啊！
แล้วมีการยืนดูแล้วก็ tele ไปครับดีไม่ tele เข้าสองชั้นเนาะ
一个三刀解，
是，那前面吃一刀的话，其实机械师
ไม่ได้เอาบนมาด้วยนะกด skill ไปก่อนครับ
难的话，这个小短板不会轻易翻啊。
โดดข้ามมาหนึ่ง step
一刀，一个弱风粘住，
แล้วฟาดไปหนึ่งทีครับแต่หมอจิตมีพุ่งนั่นเองนะ
躲了一刀。
加速到前面的话，感觉还是免不了
แล้วแผนนี้ไม่น่าจะรอดครับ
因为心理嘛，相当于还是一个满招，
แต่สิ่งที่ไม่น่ารอดมากกว่านะครับน่าจะเป็นเครื่องเนาะ
要传送了，所以
เครื่องนี่คือ
放心大胆。
ได้อย่างเยอะเลยครับฝั่งเซอร์ แล้ว skill ปลดล็อกมีไซโคนแล้วนะ
第一种是六的好，第二
อย่างนี้ไซโคนที่แรงๆมันก็อาจจะแผงฤทธิ์แล้วแผงฤทธิ์มาโดนหนึ่งแผลครับสำหรับฝั่งหมอจิต
间隔比较短啊，不过
แล้วยังไง
心理学家了。
มี skill ชาร์จด้วยนะชาร์จมาไกลๆครับแล้วก็ฟาดไปหนึ่งที
呃，你要是这样击倒的话，是有一个应激的。
แต่เหมือนจะเหลือติ่งไว้นิดนึงด้วยนะ
细节一波啊，
แบบนี้อาจจะไม่ดีครับในระยะยาวเนาะ
那用是吧？第一波救的时候，
เพราะว่าถ้าเซอร์เขามาช่วยกันเนี่ยครับเราต้องเก็บสองแผลเลยนะ
不用伤线来救，
白纸过来，白纸
ผมว่าบางที
对，佣兵太远了，
อาจจะหนักพอๆกับการมีไทด้วยเนาะเพราะว่าตัว Ithaqua เนี่ยครับมันไม่มี damage เสริมมันไม่ใช่บอลบอลน่ะ
很多
ที่มันจะวางระเบิดเก็บหรือมันไม่ใช่ตัวอื่นแมงมุมอะไรพวกนี้
排半的而且白纸他现在来救人也没有什么压力。
ที่มันมี damage เสริมอะ แมงมุมเสริมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก
给两棍。
โดนฉีฟาดมาหนึ่งครั้งแล้ว
哎，其实这地方
แต่ก็ไม่ได้ใบนานนะเพราะว่าอยู่ใกล้เก้าอี้
呃，但是你现在这个两连
ฟาดไปอีกหนึ่งทีครับ
一个纸车，
ดึงได้แต่ก็เหมือนว่าจะโดนเก็บแผลฉี่นะ
好，
南还是一个两刀倒地的状态。
อย่างนี้ผมบอกเลยครับว่าโอกาสชนะของฝั่งเซอร์เนี่ยครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
一个强风吸回，给到一刀，
给一刀。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือยังไม่นับกับเสมอนะครับเสมอผมให้ประมาณสัก
够了。
สามสิบแล้วกัน
只要回去把自己
แพ้ผมให้สักยี่สิบ
刚刚南的这台遗产给补一下就可以了，
嗯，
因为一花已经在补人皇桥了。
这个开门战
ตอนนี้โอกาสเพิ่มเป็นหกสิบแล้วครับเพราะว่าโดนยื้อรัวๆเลยเนาะ
省下来，开门战是有的。
แต่ก็อย่าประมาทครับเพราะว่า Hunter เนี่ยครับเขามี teleport อยู่นะ
致命慢翻。
嗯，
哎呀，
那也还好，是拖时间嘛。
对的，
那这样最后一台密码机的话就差一半了，
对，差机械师和
是张
เสียงของผมเพิ่งตื่นนะทุกคนผมไม่รู้มันเป็นยังไง
对张飞和娃娃一起修的。
ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่า
把这个人再挂回来，这一波
แต่เกมหน้ารับรองครับว่า
一花过来了，
เป็นเกมที่มันแน่นอนผมไม่อยากทำเกมนั้นเพราะว่าเกมนั้นเนี่ยครับมันยาวเนาะน่าจะเป็น จี อาร์ ปะทะ Wolf นะที่ผมจะทำคู่ถัดไป
佣兵还有一手化险为夷，
มันแน่นอนทุกคนมันแน่นอน
更多的时间去
คือทำไมถึงรู้ว่ามันไม่ได้แอบไปดูนะคือ skip skip ดูว่า Hunter เนี่ยครับเขาเลือกตัวละครเนี่ยหลายตัวไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่นะไม่ค่อยมี Ithaqua เอาง่ายๆแล้ว template มายาวๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
难得
ดูดแรงๆนะ
心里的话得尽量找一个
ดูดแรงๆแต่เหมือนว่ามันจะไม่แรงสู้เครื่องเนี่ยสิ
佣兵可能
เพราะว่าเครื่องเนี่ยครับเก้าสิบเก้ารอแล้วนะ
哎呦，
然后直接亮
下就亮了。
嗯，
แต่จุดก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจุดจบหรือเปล่าเพราะว่าเขามี template อยู่นั่นเองฟาดไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดนเฉยเลย
交这个飞轮呢，
好秀啊！这一波博弈，
โอ้โห ไม่โดนเฉยเลยทุกคน
呃，
เล็ง speed มาครับ โอ้เสียไปสองสอง
是还是被低保了，因为
สาม speed เลยนะ
恐惧的，所以门点的
จ่ายไปสาม wind walk อย่างนี้ผมว่าอาจจะไม่คุ้มครับ เพราะว่า
终点方向
จะไม่มี skill พุ่งหรือว่า skill charge ตอน teleport นั่นแหละ
那起点站的话，
ลองมาดูกันครับ
看到机械师已经在
หมอจิตบินไปครับ นี่อย่างที่บอกเลยนะว่าโอกาสเนี่ยครับถ้ามี teleport เนี่ยครับ
车了，
โอกาสมันยังเสมอมันยังมีเนาะ
二战白纸也在等，那两个人就一起去一花那个门了。
到三站，不知道三站有没有点啊？
ถ้ามี tele เนี่ยครับ อาจจะมีโลเลได้เหมือนกัน <laughs> ไม่เกี่ยว
就算不点低保，他这个能量是会耗尽。
พูดอะไรเยอะพูดไปเรื่อย
但是感觉低保还是会出来一点，
อ่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันครับ
两个人先
一个西风
แต่ว่าฝั่งฮันก็ยังมีการเลื้อยได้อยู่นะ
分开，呃，
และตาแดงเนี่ยครับก็ยังเหลืออยู่
话剧中嘛，然后看白玉剑去绕一下地窖的一个位置。
对，有扛刀，
อ่าเหมือนจะเซตให้เมอร์เซนบล็อกครับ แล้วก็ mechanic ออกหลุมนะ แต่ถ้าบล็อกกันไม่ได้เนี่ยครับ อาจจะรู้เรื่องเนาะ
好，一个纸格，
เพราะ mechanic ก็จะออกหลุมไม่ได้ อ่ะดูดมาหนึ่งทีครับ จี ดับเบิลยู ดี จี ดับเบิลยู ดี แม่นหรือเปล่า แม่นหรือเปล่า แล้วไม่รอดครับ
给到一刀，那这
ออกสามกันไว้ได้เนาะ
遇见那边走地窖，抖五是完成了一个非常刺激。
เกมแรกนะครับก็เป็นฝั่งโตอูนะครับ ออกนำไป สามต่อหนึ่ง แต่ว่าโบนี้ยังไม่จบนะครับ ต้องมาดูว่าฝั่งดง X เนี่ยครับเขาจะเก็บได้เท่าไหร่ ถ้าดง X ออก สาม ออกสี่เนี่ยครับ อาจจะเสียโบนี้ไปให้ จี ดับเบิลยู นั่นเอง ฝั่ง จี ดับเบิลยู ก็เลือกมาเป็นฉีนะครับ แล้วก็เมอร์เซนนั่นเองนะ ที่จะโดนแบนในโบถัดไป แล้วดง X เลือกมาเป็นตัวโปรดของเขาครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นดง X นะครับ เขาเล่นแม่งูนะ แต่ผมบอกเลยครับว่าแม่งูของดง X เนี่ยครับ
路上也是有防盗。
ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆแล้วแหละ
哎，
ของเอ่อ
画面啊，
那确实是有三个飞轮嘛。
เออของโลกนะ
嗯，三个飞轮
น่าจะเป็นอันดับหนึ่งอะถ้าพูดตรงๆเลย
的话，
แต่ว่าถึงเขาจะไม่ค่อยเล่นก็เถอะ
呃，直接就已经寄生了迪斯，然后迪斯的话现在回
แล้วสาบมาครับ สาบคนป่วยมานะ
前面是一个双板区，这边密码机封了，就是
มาดง X จัดหน่อยสิพี่ ชมมาขนาดนี้แล้ว
因为你唯一
ไม่ใช่โดนออกสี ไม่ใช่โดนออกสีนะดง X นะ มีการเอาลูกงูเดินบีบครับ
迪斯也很稳。
到一个小单板。
เทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับฝั่ง hunter นะครับ อันนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะทุกคน ผมลง rank หลังๆ ผมก็ลืมเหมือนกัน คือการเดินคุมเหลี่ยมครับ เดินบีบให้เซอร์ไปทางที่เราต้องการนะ อันนี้สำคัญมากนะ การที่ทำให้เราเนี่ยครับขึ้น rank สูงๆได้เนี่ย บางทีผมไปเล่น hunter เนี่ยครับ
一会儿，对，
คือผมก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ้ยทำไมเราถึง
对，然后
เล่นแปลกๆ อ๋อ เราลืมเทคนิคนี้นั่นเอง
被咬了，给到一刀。
เทคนิคการเดินบีบครับ
二战的方向，
เดินบีบลายให้เซอร์เนี่ยครับเขาเลือกทางที่มันเสี่ยงที่สุด
点灯
ที่เราจะเก็บแผลได้ง่ายที่สุดนั่นแหละทุกคน
直接做一个车到三站。
ยังมีหมาอีกหนึ่งตัวนะ
把一个信徒给调到二战。
คนป่วยเหมือนจะขึ้นรถไฟครับ
这里
เปลี่ยน skill ยังไม่มาช็อตนี้โดนเบิ้ลไปนะ
身距不太够，
对，没有办法坐上这个车。
没错，那这个击倒节奏的话，呃，我觉得对于双方来讲都能接受吧。
เรื่องประมาณนี้ไม่ถือว่าไวครับสำหรับแม่งูผมบอกเลย
逼出了一条本体狗。
是，
ประมาณนี้ไม่ถือว่าไวครับ
呃，道具还很充裕，而且手里还有一个飞轮嘛，现在是有一个。
牵制空间的。
对，最关键的是倒到哪了？倒到
หมายถึงว่าแม่งูนะ
队伍
แม่งูไม่ได้ไล่ช้านะ เรื่องประมาณนี้
嘉欣也
嘉欣，嘉欣在这儿，嘉欣在这儿。
嘉欣也在啊，嘉欣也在，那也可以嘛，反正倒到救人在旁边就 OK。
แล้วด้วย skill ลิชที่มีเนี่ยครับ ตัว follow ยืนอยู่ตรงสถานีสองเนี่ยเมอร์เซนไม่น่าปั่นได้หรอก
救就好了，但是东玄会逼救。
对，直接放狗拦你嘛。
ล็อกขาเมอร์เซนไปหนึ่งครั้ง
嗯，不过嘉欣也是
จาก skill พาทอลเลอร์
对，但
逼过来。
แล้วเหมือนจะโดนเร่ง phase ด้วยครับ ตีเร่ง phase ไปก่อนนะ
那这样是有一点逼救了。
对，呃，这一波的话，
แล้วยังไงคนป่วยตัดสินใจดึงสลิงไปก่อน
呃，站台哥二号
ดึงสลิงเพื่อฉีกระยะครับ แต่เมอร์เซนก็โดนสาบไปนะ
也把利用这走的话呢，
อย่างนี้ถ้าเข้าเครื่องฟรีเนี่ยครับ อาจจะโดนแผลฟรีได้นะ
嗯，主要是其实迪斯他不能倒在这边，因为倒在这边的话，鬼板和二战下都
แล้วยังไง
一，
โดนตีไปนะ เหมือนจะติดไทแล้วขึ้นรถไฟไม่ได้ครับ
这么一点，
อย่างที่บอกนะครับว่าติดไทอยู่เนี่ยครับ อันนี้ผมมันมีอีกอย่างหนึ่งนะ
还是差那么一点。
คือตอนที่ช่วยออกมาจากเก้าอี้เนี่ยครับ
嗯，
ผมจำไม่ได้นะว่ามัน
而且飞轮还没交。
还没交，
มันสามารถขึ้นรถไฟได้ทันทีหรือเปล่า ถ้าไม่มีไอ้
交的也
ไทอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาปรับใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็ลืมเหมือนกันทุกคน ลืม <laughs> ลืมพูดตรงๆ แต่น่าจะขึ้นได้แหละมั้ง
这来的有点
ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกัน
早了。
确实来太早了，这边交哥走上
不过，
เนี่ยเนี่ยอ่ะ
上一战
เนี่ย เห็นไหม
到三战，
ถ้าคนป่วยขึ้นได้ก็แสดงว่าขึ้นได้ครับ
呃，
我觉得这个
แสดงว่าเมื่อกี้เขาติดไทยนะ
啊，这个寄生不补给迪斯
แต่รถไฟเนี่ยครับ เหมือนว่าจะมีการปรับเวลานะ แต่ว่าปรับนานแล้วทุกคนจาก ยี่สิบ วินะครับ ปรับเป็น สามสิบถึงสามสิบห้า วิ อันนี้ผมก็จำตัวเลขละเอียดไม่ค่อยได้
差不多了呀，说实话。
是，
แต่ฉีกไปสถานีสามอย่างนี้ดงเอ็กอาจจะลำบากแล้วครับ
总量是很多，
东玄想是直接原生拉
เฟสสุดท้ายนะ ยังไงก็น่าจะต้องตามแล้วแหละ ถ้าปล่อยให้เล่นเนี่ยครับ ก็
本体
ไม่สวยนะ
对，迪斯的话也是，
他主要还是想控一下起点站那两台机子，
对，
二战跟鬼板。
原生过来了，然后
แต่เครื่องก็ไม่รอแล้วครับช็อตนี้ ถ้าอีก ยี่สิบ วินะครับ ดงเอ็กเก็บไม่ได้ผมบอกเลยครับว่าลำบากแล้วแหละ
怎么着马机可能就够了。
好，那
ใช้พาโทเลอร์กัดไปก่อนครับ งับขาไปก่อนนะ
原生来了，对。
得翻吧。
แล้วเรียบร้อยครับ หลอกข้ามมาหนึ่งสเต็ป
那这样的话，迪斯是一个挂飞的状态，最后的密码机还是
ผมว่าเกมนี้อย่างน้อยๆเนี่ยครับ น่าจะเสมอได้อยู่แหละ เพราะว่า
没事，这边是
เขามีเปลี่ยน skill อยู่นะทุกคน
给就给了。
ดงเอ็ก
而且他也知道本体在这边嘛，等你溜达过来，我这个自愈也好了，自愈好不了，这个密码机也压好，
密码机好了。
密码机好了，
แต่ข้อดีเนี่ยครับ คือฝั่งเซอร์เขาไม่โดนสาบสักคนเลยนะ อันนี้คือถือเป็นข้อดี
起点站星辰已经在贴了。
มากๆครับ เพราะว่าถ้าโดนสาบสัก สองสามคนเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะโดนเก็บสามหรือเก็บสี่เนี่ยไม่ยากนะ
星辰
แล้วยังไง
线一下。
到的话，因为
ง้างไปแต่หลุดระยะครับ
一查在中间
เห็นฉี่ไหม
星辰的话也得走，因为
น่าจะยืนโซนประตูไว้ก่อนครับ
那这样的话起点门肯定点不了的了。现在就是
อย่างนี้กิ้งก่าก็อาจจะโดนได้นะ
这边的地窖，
嘉欣已经在往终点去了，谭户万去点门了。
对的，啊，然后那边的话，其实一查也得赶紧走了，一查就
แต่ว่ากิงกายังมีอภินิหารเกาะอยู่แถมมี
一个是
skill พุ่งครับ อย่างนี้ก็อาจจะลุ้นออกหลุมได้อยู่
这波博弈了，其实
手里是有鳞片，
两个包夹
ถอนคำสาปไปเรื่อยๆครับ
而且还有飞轮。
真不一定好拦这个人。
อย่างที่รู้กันนะครับว่า skill Lich ของแม่งูเนี่ยครับ
对，主要是没有闪现，
ยิ่งคนเหลือน้อยเท่าไหร่ หรือยิ่งโดนสาปมากเท่าไหร่เนี่ยครับ
到了，但是还有一个
การ ที่เราจะถอนคำสาปมันก็จะไวขึ้นด้วยนะ
打出去了。
เพราะว่าผมเคยทดสอบให้ดูแล้ว อันนี้ผมเคยทดสอบจริงๆทุกคน
对，这个位置还是要卡通道，还是会有点距离嘛。
แล้วก็เสมอกันไปครับ
没错，其实我觉得星辰可以在后面再拖一下的，
ยิ่งโดนสาปเยอะ
后面的感觉可以再等等。
หรือคนเหลือน้อย
队友那边的话没有及时的出门，
มากๆ เหลือคนเดียวอย่างเงี้ย ถอนคำสาปแป๊บเดียวครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ ให้เหลือคนเดียวเนี่ย แล้วโบนี้ฝั่งโตอูนะครับ ก็เก็บชัยชนะไปได้ แล้วมีการแบนเป็นแม่งูครับ จากฝั่งโตอูนั่นเองนะ ฮันเตอร์ จี ดับเบิลยู คนนี้ครับ อาจจะเป็น main แม่งูเนาะ มีการเลือกนอตันมาครับ นอตันแดนเซอร์ ไม่รู้ว่าคนนี้จะเล่นแอนหรือเปล่านะ เพราะว่าแอนก็อย่างที่รู้กันครับว่าแพ้ทางนอตันนั่นเอง นอตันถึงจะโดน nerf มาผมก็ยังผมก็ยังมองว่ามันก็ยังป่วนอยู่นะทุกคน ก็ยังป่วนนะ แล้วแบนตัวช่วยไปขนาดนี้จะเล่นตัวอะไรแล้วเลือกมาเป็นเกรซครับ เกรซเซตนี้ผมก็มองว่า รับมือกับเกรซได้นะ
好的，进入比赛画面来看一下大房这个点，没理由不去吧？先
รับมือกับเกรซได้อยู่ และแถมแดนเซอร์เนี่ยครับมาเกิดตรงโรงงานด้วยเนี่ยผมว่า
血色又可以把人赶出去。
อาจจะ
对，
สบายระดับนึงแหละ
所以南的话根本就没有打算在大房里逗留啊，直接慢慢
แต่ช็อตนี้ก็โดนวนโรงงานครับไม่ให้เล่นนะเกรซบอก
对，只能赶路嘛。
对，
อยากจะเล่นก็ไปเล่นที่อื่นแล้วกันไปเล่นตรงนู้น
这个身距的话，到前面那个有密码机
ยังไงยังตามต่ออยู่แล้วแดนเซอร์ก็รอวางกล่องแล้วก็พับไม้ตาม step ไปครับ
等下一波插，很常规的一个追击。呃，那边的话，三台密码机也在起了，
รอเวลานะ
防那波反绕，
เสียกล่องรัวๆเลยครับช็อตนี้
要但这个插的话，
อาจจะมีการ spin หน้าต่างนะครับ
抽过来
ไม่เลือกที่จะ spin หน้าต่างครับ เลือกที่จะพับไม้ก่อนเนาะ
你看这个水汽，
แต่โดนน้ำไปเยอะอยู่นะแบบนี้อาจโอ้โห
九六九十九啊，这是。
九十九，那直接杀呀，
คือเมื่อกี้ skill พุ่งไม่มีครับ
都可以。
อ่า ถือว่าสวยครับช็อตนี้
哎呦，但是
เมื่อกี้เขาไม่มี skill พุ่งนะครับ skill พุ่งเนี่ยเขายังไม่มาทุกคนถ้าเมื่อกี้โดนน้ำยังไงก็โดนนะ
主要是这个位置实在是太不好去滑路了，
就只差一点点。
差一点点，但是他已经至少顶掉了那波水汽。
是的，是的，他是自己主动用飞轮去走到水系上的那种感觉去抵啊，来可以学一下。
嗯，那
ถือว่ายื้อเวลาได้ค่อนข้างดีครับ แต่ blink มาอย่างนี้อาจจะไม่สวยแล้วแหละ
节奏很快，
嗯，
但是
เครื่องประมาณนี้ถือว่าเกรสไล่ได้ค่อนข้างไวอยู่นะครับ
多一点，
แต่ว่าจ่าย blink ไปก็อาจจะคุ้มแล้วสำหรับฝั่ง
边缘的一个
对干扰不到。
เซอร์ ทรงนี้คือจะเข้าเฟสแรกหรือว่าจะช่วยเฟสสองก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเขามีหมอจิตอยู่ ให้เป็นทางเลือกครับว่าถ้าเข้าแล้วแล้วไม่ล้มเนี่ยสามารถฮิวกับหมอจิตได้นะ แต่ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเรามาช่วงที่ทุกคนรอคอยก็คือการนอกเรื่องนั่นเองนะ ช่วงนี้ครับผมเห็นหลายคนเริ่มมาทำอ่า Facebook Reel นะ Facebook Reel ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูง ญาติมิตรสนิทหายสนิทไม่สนิทก็เห็นหลายคนนะครับมาทำ Facebook Reel กันเนาะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ทำ <laughs> ผมไม่ได้ทำแล้วก็ผมมีเพจอยู่แล้วครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ไปติดตามเพจในเจมนะ แต่ว่าในเจมเนี่ยครับก็มีเพจ Facebook อยู่นะ ก็ไม่แน่ครับถ้าผมทำผมอาจจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับไอเดนก็ได้ เฮ้ย บางคนบอกว่ามันได้เยอะนี่มันได้บึ้มบึ้มคลือคลือนี่ไม่แน่นะ
那感
<laughs> ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ สุลต่านคนถัดไปนี่อาจจะไม่ได้อยู่ไกลๆทุกคนนะ <laughs> เพราะถ้ามันได้เยอะจริงๆเนี่ยครับผมอาจจะมาจัดกิจกรรมแบบแจกของแจกนั่นแจกบัตรม่วงแจกนั่นแจกนี่ก็ได้นะ เพราะว่าโบแรกเนี่ยครับโตอู่เขาชนะนะทุกคน ถ้าเขาเลือกที่จะขายเนี่ยครับแล้วเอาเสมอมันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการชนะครับ โบเนี้ยเขาแค่เสมอแล้วให้ดงเอ็กเนี่ยครับไปเก็บสามก็ได้แล้วนะ
的勘探，
ถือว่าขายตายครับ
三个磁铁，
แล้วนอตันเหล็กเต็มๆอย่างนี้อาจจะไม่สวยครับสำหรับ ฝั่งเกรสนั่นเอง มีการปา spear fishing ไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ดูดดึบมาหนึ่งที
对，从东南走到了西北的感觉。
另外两个队友就可劲儿修吧。
对。
magnet ที่มีอยู่สองอันนั้นจะช่วยเขายื้อเวลาได้นานขนาดไหน จริงๆผมว่าน่าจะยื้อได้สัก สามสี่สิบ เนี่ยน่าจะโอเคแล้วแหละ เพราะว่าเครื่องได้เยอะแล้ว
玉南也没有开启二级，
ทุกคนถ้าเสียงผมแปลกผมเพิ่งตื่นทุกคน
他那个冲撞的话
ผมเพิ่งตื่น แล้วเหล็กผลักมาครับ แต่ไม่ได้ผลักไกลนะ
速散刀气啊！哎，
ฟาดมาหนึ่งทีครับ แล้วก็พับไม้ไป คนดูบอกก็เห็นอยู่ ไม่รู้จะพูดทำไม
那玉南的话，现在
แล้วเหมือนจะไปโซนเครื่องแล้วครับ เครื่องนี้ได้เก้าสิบถือว่ามาเครื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
那也不贪这一下。
เพราะว่าถ้าเครื่องนี้ได้ห้าสิบเนี่ยครับ อาจจะหวานเจี๊ยบสำหรับเกรซอยู่นะ
感觉已经不是很重要了。白纸现在完全可以回头再砸他一把。啊，现在
เกมนี้ก็ทรงเสมอครับ
我既然带
เพราะว่าเขาเลือกที่จะขายเอาเสมอนั่นเองนะทุกคน
闪，我还是去追这个心理会好一点吧。
对对对，是这样的。
他是个白板角色。
对。
那遇见看一下，
要搞事情。
对，遇见来了。
แต่ก็มีโอกาสอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะเสมออย่างเดียว แต่โอกาสนั้นเนี่ยครับ ถ้าเขาไล่หมอจิตผมว่ามันก็ยากอะที่จะออกสามได้นะ เพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าหมอจิตเนี่ยครับไม่มีไอเทมอะไรในการเล่นเลยเนาะ มีแค่ perk ครับ อย่างมากก็มีแค่ sprint นะที่เห็นอยู่ แต่ถ้าเป็นนอตันหรือคนป่าเนี่ยครับ เขาสามารถใช้เหล็กหรือใช้หมูในการลุ้นออกหลุมได้นะ
但是我觉得这个化险为他们应该
สองเกมก็เสมอครับ ไม่มีอะไรมากมาย
万一呢？我觉得白纸开门战六个七十秒还。
แล้วฟาดไม้ไปหนึ่งแผ่นครับเลือกที่จะจุดเลยไหม
对，
จุดทันทีครับ
这样饱满状态
ปา spear fishing ไปก่อนนะแล้วเลือกที่จะตามเป็นหมอจิตครับ ต้องตามหมอจิตอยู่แล้วแหละถ้าไปตามนอตันหรือคนป่าเดี๋ยวไม่สวย
等会儿先博弈。
แต่หลุมก็เป็นใจอยู่นะ อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าหมอจิตเนี่ยครับใช้หน้าต่างแผ่นนี้ในการที่จะ sprint ออกได้
扔叉了，
ก็มีโอกาสอยู่ครับ
那那边的门是已经，对。
แล้ววิ่งไปช็อตนี้เพื่อนออกหรือเปล่า
还是
แต่อันยังมี blink อยู่เนี่ยสิ
他是想蹭那个水汽，然后用
ถ้ามี sprint ช็อตเมื่อกี้ผมว่าอาจจะทันครับ
对，我说白纸怎么走
ก็เสมอกันไปนะครับ เพราะว่าฝั่งตัวอู่เขาก็หวังแค่เสมอแล้วแหละ โบนี้ คือเอาเกมเสมอครับแล้วก็ไปลุ้นออกสามกันเอาลุ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้เสมอแล้ว แล้วมาดู hunter ฝั่งดงเอ็กนะครับ ฝั่ง จี ดับเบิลยู เลือกที่จะแบนเป็นแม่งูนะ แล้วเลือกมาเป็นคู่รักคู่นี้ครับหมอจิตกับคนป่วยนั่นเองนะ แล้วตามมาเป็น forward กับกีตะครับ แล้วดงเอ็กเลือกมาเป็นแอนนั่นเองนะ แอนก็ถือว่าเอามารับมือกับ forward ได้ค่อนข้างดีมากๆครับเพราะว่า forward เนี่ยครับ มันชนลำบากทุกคนมันชนแทบไม่ได้อะ
主要是想一想谁最怕被追呢？那谁怕被追的这个
ปล่อยแมวไปก่อนครับแมวป่ากับแมววัด
一个赶路猫过来加
แล้วเห็นแล้วนะ
是弹射
แต่หมอจิตอย่าลืมนะครับว่าต้องเก็บสามแผลไม่รู้ว่าสามแผลที่มีจะยื้อให้ดงเอ็กเนี่ยครับเสียเวลาไปได้มากขนาดไหนนะ
这个位置的话，先要
แล้วแมวป่าก็ทำงานครับให้ดงเอ็กไปหนึ่งแผล
哎呀，这就是侧
ดู perk ด้านล่างได้นะครับมีเปลี่ยน skill ด้วยนะ
是先猫在身上，人家下板你跳过去。
ไม่มีพังไม้ไวแบบนี้ถ้าเซอร์วิ่งเข้าไม้เนี่ยครับแล้วพับไม้ตอนโดน stun เนี่ย มันตีไม่ทันนะผมบอกก่อน
白拿一刀了呀！
มันตีไม่ทันครับ
对，
แต่ก็ต้องดูเป็นตัวไปด้วยนะว่าตีไม่ทันถ้าเขาเดินตามไปตีก็โดนตีเหมือนเดิมอย่างเช่นหมอจิตเพราะว่าไม่มี item อะไรในการหนี แต่ถ้าเป็นอย่าง forward หรือคนป่วยเนี่ยครับเขาก็สามารถใช้สลิงในการหนีได้
但还是能击倒啊！
โอ้แล้วก็โดนไปครับหลอดก็หมดพอดีด้วยนะ
这个位置
不是
没太好。
ดงเอ็กไล่ได้ไวแบบนี้อาจจะเป็นฝั่งโตอูครับที่กำชัยชนะไปได้
这个指导节奏
แต่ยังไม่จบครับเกมมันเพิ่งเริ่มนะอย่าเพิ่งตัดสินทุกคน
确实是难受，确实是难受啊。宗玄主要是第一刀，你知道吗？我感觉就是第一刀给嘉欣给打。
forward stand by รอละ
猫极限距离
เฮ้ย
可能
โอ้โห
觉得我能
ผมลืมผมเหลือบไปเห็นอะไรทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนั่นนะ อะไรเห็นไหมตัวทองพยองเดชนะโห โอ้ผมว่าดงเอ็กได้เปรียบแล้วอะไรแบบเนี้ย
想拉回
แล้วฟาดไปครับแต่ forward พุ่งหลบได้ แล้วยังไง stun แคบๆอย่างนี้ไม่โดนนะ
打一刀再晕，
ติดตันเล็กน้อยครับ
但这波是呃有了一点点应激。
แล้วเก็บได้ไหม แล้วพังไม้ไปอย่างนี้ฝั่งเซอร์น่าจะรู้นะว่ามีพังไม้ไว
这个猫的话，
แล้วเหมือนหมอจิตจะมีหลอดเลือดที่ตกค้างอยู่ครับโอ้โห ติ่งเล็กๆเนาะเรียกเขาเรียกว่าติ่งเล็กๆแบบปิ่มจริงๆไงทุกคนบางทีเราเล่น
节奏还是很好。
Hunter แล้วก็สังเกตไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะมันเหลือแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ
现在就是补状态啊，补状态。
คือถ้าโฟกัสกับการไล่เนี่ยครับแล้วไม่ได้ดูหลอดเลือดบางทีก็ไม่เห็นนะ
的人在前面呢。
แล้วโดดมาหนึ่ง step ครับมีการลากจากฝั่งคนป่วยนะ
乱跳呀！
แล้วคนป่วยจะซวยไปด้วยหรือเปล่า
成长的力量战胜了爱情的力量，是吧？
โอ้โหสองคู่รักคู่นี้
啊，二阶就是比一阶要强。那怎么说这一波谁来救？刚才迪斯大老远跑过来，又耽误了修机进度。现在外围整整两台半，人快飞了。
เรียกว่าสองเรียกว่าหนึ่งคู่หรือเปล่าหนึ่งคู่กับสองคน
站住了脸上这台。
好嘛，那现在下一个
ช็อตนี้อาจจะต้องขายแล้วครับ
加薪已经可以不用考虑了，主要是下一个人能不能扛住压。
อาจจะต้องขายแล้วแหละ
就
เพราะถ้าเข้ามาเนี่ยครับก็ไม่ได้การการันตีนะว่าจะช่วยได้
技能，对，所以说 G W 求生这边心里有点没太有底。
对，现在大家就
น้องเอ็กก็รู้ครับเลือกที่จะ teleport เลยนะ
过来发现是一手前前。
แล้วมาเจอ forward ครับแมวป่ากับแมววัดอาจจะโดนลักบีในการชิงหนีได้นั่นไงทุกคน
我就有一个后手。
那这个猫
อ้าวแต่เหมือนแมววัดจะทำงานครับจุดนี้โดดมาหนึ่ง step จาก skill side kick side kick มาอีกหนึ่งรอบฟาดไปได้นะ
上了二手节奏啊！
天哪！
บอกเลยครับว่าเกมเนี่ยครับเป็นของฝั่งดง X เต็มๆเลยหรือว่าฝั่งโตอู่นั่นเองนะครับ
这个人得救一下，而且密码机现在是远远不太够的。
呃，现在怎么办呢？迪斯
他没，他他在外面已经被拦到了呀。
一刀是这样一个节奏，先等他交钩，
เครื่องขาดเยอะอยู่นะทุกคน
然后指挥来，
แล้วยังไงลากแมวไปครับแมววงกว้างๆเนาะ แมววงกว้างๆก็กระโดดงับขาหนึ่งทีแล้วดึงไม่ได้ด้วยครับช็อตนี้อย่างที่บอกแล้วว่าแอนเนี่ยครับมันเฝ้าเก้าอี้โหดนั่นเองนะ อย่าประมาทครับอย่าประมาทการเฝ้าเก้าอี้ของแอน
这就是大草原吧？这可能是。
ถึงมันจะไม่ได้โหดเท่าลีโอหรือว่า
赶紧过来，但是
โหดเท่าบอลบอลนะแต่ผมว่ามันก็โหดนะ
即使他在虫群上赶路，因为东玄他下一个猫的 C D 也好。
เพราะว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้น คือถ้าเมื่อกี้ครับเป็นเมอร์เซนเนี่ยยังพอช่วยได้อยู่นะ ยังพอช่วยได้
叹为观止。
แต่ถ้าเมอร์เซนไปเจอแบบบอลบอลหรือลีโอลูกไฟเต็มๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเละ
这也
บอกเลยว่าเละ
是同一个使徒吗？
不是，反正跟我玩的肯定不是同一个。我回头用他这个时装试试啊。
你你想
ลีโอลูกไฟสามอันหุ่นสองตัวเนี่ยโหย จะช่วยยังไงล่ะทีเนี้ย มันเกิดหลายคนอาจจะถามว่าหุ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอในเกมมันเกิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอได้ครับถ้าลีโอเข้าไปไล่อย่างพวกตัวตันอย่างแพทริเซียหรือว่าพรินเทสตอนต้นเกมเนาะ
那现在就是一个多抓的一个局面了嘛，求生者。
已经没什么办法了。
แล้วยังไง
把猫拉回来，咬到
เอาแมวล็อกขาได้ครับ
击倒了，
ใส่คิกไปหนึ่งที
还行，
กระโดดไปแมวยังติดอยู่
但是有没有成长？
ใส่คิกไปอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็แมววงกว้างๆก็ไม่รอดครับ
起吗？
起不来啊！
传送过去，
แล้วก็เทเลไปเก็บงานจนได้ครับ
差一点点，一查可以吗？相信自己，可以起来的。
แบบนี้ก็ enjoy ครับผมครับ
好，
哦，起是起了，但是
จบแล้วแหละ
起是起了，那这样的话，
让我们
恭喜！
เก็บสี่ก็รับไปห้าคะแนนครับสำหรับฝั่งโตอุ่นเองนะ
恭喜抖五拿下比赛。
房间里开始的
ก็ชัยชนะก็เป็นฝั่งโตอุ่นนะครับ เกมนี้ก็จบไปสองโบเนาะเกมสั้นๆ
会发现。
และถ้าจะเติมนะครับ อย่าลืมเติมผ่านร้าน The Hunt Shop นั่นเองนะทุกคน แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ และอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ ไปละแต่อัพคลิปไม่ทัน